สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ทักทาย เอฟซี เนี่ยพ่อ
สวัสดีครับ
<laughs> บ่าวหนุ่ม channel มาแล้วครับผม พบกันกับบรรยากาศแดดๆนะครับวันนี้พามาเมืองว่า แม่สาวท้องแรกนะแม่นบ่พ่อ
นี่ลูกลูกช่องลูกที่ตัวที่สองครับ
อ๋อลูกสองนะครับผม
ตัวที่สอง
งัวคาบ่สูงนะครับผม เอาใจ เอฟ ซี ทุนหน่อยนะครับเพราะว่า เห็นผู้คอมเมนต์มาหลายคนนะครับว่าบ่าวหนุ่มให้ภาพเมืองงัวราคาหาหกหมื่นนะครับบ่ใช่เมืองงัวแพงหลายครับเงินบ่ถึงนะครับเนาะ อันนี้บ่าวหนุ่มพาเมืองงัวแม่ ทองอีกตัวหนึงนะครับผม ทายเนี่ยประมาณร้อยสี่สิบนะพ่อเนาะได้อยู่
ครับครับครับ
สี่สิบบวกหมดแล้วครับ
บวกครับ
เป็นงัวไทยผสมนะครับเนาะ มีบามันนิดๆนะครับ อืม มีโครงสร้างของลูกกระทบหน่อยๆงัวนี่มาหลายสายพันธุ์งัวตัวนี้ <laughs> คือผสมหลายสายพันธุ์โอ้เครื่องมีนะพ่อเนาะ
<laughs> เป็นลูกผสม ครับครับเครื่องดีครับ
เครื่องดีนะครับผม
เครื่องโบด
คอขาดำนะพี่น้องเนาะ หูกับบัญญาเดี๋ยวเราบอกหูงามเดี๋ยวล่ะ งัวตัวนี้หูงามเดี๋ยวนี่
หัวงามหน้าตาดี
โอ้แต่แม่นบ่มีเขาเนาะ
เขาอยากกินแน่แต่ว่ามันก็เขางามอยู่
นะครับ ตัวนี้สมแล้วไปพ่อนี่สมแล้วเนาะ
สมได้สองรอบแล้วครับ
สองรอบนะครับ
แต่ว่ามันเป็นงัวสมโตมาจากสมมาจากพวกในค่ายทหารเพิ่นเจ้าเพิ่นมีใบรับรองให้
เนี่ยครับ เอกสารนะครับแต่หังบ่มีใบหลอดนะพ่อเนาะ
ครับครับครับเพราะว่า
แต่เป็นเป็นงวดสมโตมา
เพิ่นสมโตสมโตในค่ายทหาร
ครับแต่เพิ่นมีใบรับรองให้พี่น้องครับ แม่นี่ก็ถือว่าแดงได้พี่น้องครับแดงพองามอยู่นะครับเนาะบ่ขาวนะครับ
มีข้าวเปลือกมีข้าวเปลือก
แดงเขาไม่ข้าวเปลือกนะครับกอหางไง แต่ พออามาดิจ้ามือแล้วครับแม่นี่
เอามาจากมือมือที่มือที่สี่ประมาณสี่มือนี่
บ่ โอ้ถ้าอยู่พ่ออาทิตย์นึงนี่อ้วนครับนะครับพ่อบอนะครับเนาะเอามา
ครับอ้วน
พ่อบอพ่อบอหยาแล้วหลายนะครับ
หาได้
<laughs> นะครับเอา มาฟังราคามั้งพ่อแม่นี่
แต่ราคาจะเปิด ห้าสิบเก้าครับต่อรองได้ต่อรอง
หา หาสิบเก้านะพ่อเนาะ
ครับค่าบ่หลายค่า
นะครับ
กันอ้วนขึ้นมากบ่แม่นค่านี่ครับ
ครับห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้องครับ
ท้องมันจะท้องได้สองรอบ
แต่กับบ่แม่นว่าบ่ได้จ้อยให้ในพ่อพ่อ
บ่บ่มันก็
แน่นแน่นอยู่เด้นี่แน่นอยู่
มันจะอ้วนตัวนี้ได้หลายอยู่
แน่นอยู่แต่ว่ามันอ้วนได้ไปหนาอีกพี่น้องครับ
เอออ้วนได้หลาย
บ่แม่นงัวกระดูกบ่แม่นงัวแห้งงัวกลางนะครับ
ครับ
เป็นงัวเนื้อหนังพอมีนะครับเนาะ นะครับ อ้าวสมราคาอยู่ ช่วงล่างได้พอมีตรงนี้บ่
ครับมันอ้วน บ่มีครับเราประกันเลย
สีเต่าได้พอเนาะโอ้นุ่มงามนะพอเนาะ
ครับ นุ่มงามแห้ง
นุ่มงามพี่น้องครับเมื่อกี้แหละครับ โอ้ คุณเชียงอยู่นะครับเนาะ
เชื่องเชื่อง
ทางบ่พอเดี๋ยวพอเอามาใหม่ก็เลยอาจจะติดจะหน่อยนะครับเนาะ
เชื่องอยู่
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะพ่อ
ครับครับต่อรองได้
ต่อรองไหนนะครับผม เอาตอนนู้นจัดหายนะครับว่าอยากทายถึงงวดแสนนะครับงวดราคา หลักหมื่นสองสามหมื่นทำนี้ให้ทายมันกติทายนะครับผมแต่มันหาบอกว่าตันพอนะครับนะครับน่ะ อ่า งวดมันสิไทยมันทุกราคานะครับให้เกษตรกรเพิ่นได้เห็นงวดทุกราคานะครับหลักหมื่นพอหลักแสนนะครับเนาะ แต่พอดีตัวนี้หมอจอพอดีอ้าวพอนะเดี๋ยวเอาให้นมไทยก็น่าวะ เหลือเหลือราคานี้มาให้บานุ่มก็น่าวะได้นะครับนะ
เรียบของงามอยู่
เพราะว่าเอฟ ซี เพิ่นถามนะครับ เล็บไข่อยู่บ่พอ
เบิ่งเรียบงาม
ไข่อยู่นะครับเนาะ ครับ พี่น้องคอมเมนต์ใต้ติชมหน่อยนะครับเด้อมุมกล้องนะครับผม พอดีบรรนุปรับมุมกล้องใหม่นะครับผมอาจจะยังไม่ทันได้ชินนะครับพี่น้องครับ แต่ตัวรายละเอียดตัวรายละเอียดอีกรอบนะครับเนาะเป็นงัว ผสมตัวที่สองไม่ทองนะครับผ่านสองรอบนะพ่อเนาะ
ครับครับผ่านตรง
เป็นงัวผสมตัวมาพี่น้องครับแต่ทางนี้ใบรับรองมาอยู่พี่น้อง เด้อครับเด้อ ผ่านสองรอบเลยนะครับพี่น้องนะครับ เป็นงัวผสมมาจากค่ายทหารคนมานะครับนะ อ่า ถ่ายสูงประมาณร้อยสี่สิบโบนะครับหางกะโอ้จิ้มดำดีนะพ่อเนาะ
ครับครับมันเป็นงัวเครื่องดี
เป็นงูเครื่องดีนะครับหูดำป้ายหูดำนะครับ ป้ายหูดำนะครับแข้งขาดำนะครับนะ ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมผู้ได้มากะสนใจนะครับ แต่มืองัวอยู่ขอกอยู่ฟาร์มนะครับมาเดี๋ยวพิกัดบ้านหนองคำนะครับบ้านหนองคำตำบลน้ำคำนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับเนาะ พอชื่อเบอร์ได้ปะ
ชื่อได้ครับ
ศูนย์ยังพอ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสองสามศูนย์
เจ็ดสองสามศูนย์นะครับเนาะ โอ้กับตัวไข่ได้ละพอมันเป็นงวดกี่หายด้วยนี่
แม่นครับคันมันอ้วนอันนี้ตัวลูกคันมันอ้วนกันมันคนราคากันเลยเด้
แมนครับสมราคาอยู่พี่น้อง
มันบ่แม่นงัวหน่อยเนาะ
เครื่องมันจะเมืองเครื่องนะครับเนาะ ใส่เกลือบูดพี่น้องครับ นุ่มกะงามนะครับหางกะกกหางใหญ่นะครับ มันกับบ่ลอยอย่างนี้หรอมันกับพอดีอยู่เนาะมันกับบ่ลอยปานใดล่ะ มันก็ถือว่าเลือกพอดีกันกลางๆอยู่เนาะวางขากับท้อง สมส่วนพี่น้องสมส่วน ยางกับยางงามนะพ่อ
ครับครับ
ยางปกตินะครับ เอาพี่น้องครับผู้ได้มากะ ตัวพาพาเพิ่นนะครับเด้อพี่นี่บ้านหนุ่มกับพ่อโตพี่น้องครับ ฝากไปสั้นๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ